มามามาปึ๊บนี่เป็นไงล่ะแดงเถือก
ชีวิตที่อยู่ในห้องที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองเรื่องนี้ฉันคงไม่ชอบ Hey มีใครได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เข้ามาใน
นี่เป็นไงล่ะ นี่ไงอุ๊ย นี่ไงหนึ่งหัว มา หนึ่งหัวละ
my world
นี่ไงสองหัว
ธรรมชาติจากที่มาก่อน bro
ยิงเข้าไปทำตัวดีๆแล้วก็
พี่มาสั่นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานกับกูเธอนะที่รัก
ยิง
I say อยากให้เธออยู่คืน
ยิงนี่ไงเป็นไงขอขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็พบกับผมแม็กคูดิเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำการสร้างห้องมาเล่นกับพี่เนมนะฮะโดยวันนี้ผมจะปลอมตัวเป็นโปรนะฮะไปหายิงหัวทีมฝั่งตรงข้ามกันนะเออไม่รู้ว่าผมจะยิงได้หรือเปล่านะมาทุกคนก็มารอชมกันเลยนะฮะมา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 ปึ๊บนี่ไงพี่เนมผมเจอละผมจะยิงให้พี่เนมร้องโปรแค่นั้นแหละมาเอ้ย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 อุ้ยผมจะตายดูดีพี่เนมเล็งเลยผมอ่ะเออคือแบบโอ้โหพี่เนมแบบจะเล็งแต่ผมให้ตายเป็นคนแรกอ่ะดูดีดูดีดูดีเล็งผมหมดเลยอ่ะมามาสเต็ปงูเขียวหางไหมบอกแค่นั้นแหละสเต็ปของสองพันสองนะอื้อมา ยิงปึ๊บนี่วางไอวอยิงปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะโดนหัวร้องโปไปดีร้องโปไปดีอุ้ยนี่ใครนี่ใครใครใครนี่สกิลบิก้าเป็นไงล่ะสกิลบิก้ามาปลอมตัวเป็นโปนะฮะภารกิจของเราในวันนี้ยิงยิงยิงนี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะสองหัวกดข้างไปดีกดข้างไปดีกดข้างไปดีนี่ผมบอกแล้วนะฮะว่าวันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็นโปรกันนะครับผมนี่เป็นไงล่ะ เออเออเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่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 เราจะปล่อยพี่เนมเข้ามาก่อนนะเออเราจะไม่รังแกพี่เนมนะครับมาผมว่าพี่เนมไม่น่ารอดนะที่ผมเหลือสี่คนนะ เออมามารอดูกันจะรอดหรือไม่เดี๋ยวผมจะให้พี่เนมหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมนะไปไปเลซิมิกไปไอช่องไฮไลท์ยิงยิงมาไม่รู้ผมจะรอดไหมนะยิงยิงไป เหมือนแกล้งเลยอ่ะดูดิโอ้พี่เนมวิ่งพี่เนมวิ่งมาผมจะปิด <laughs> พี่เนม ดูดิมาผมจะรอพี่เนมออกมามา เอ อนี่ไงปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ <laughs> พี่เนมยิงผมไม่ได้หรอกอู้ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เนมจ้องแต่ยิงผมอ่ะผมนอนยิงเป็นไงล่ะสเต็ปสเต็ปแฟมโมซี่ปรับนี่เป็นไงล่ะโอ้โดนตัวไม่เท่อะ มาเอาใหม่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 นะครับไปรอบนี้ก็รายที่สองนะครับผมผมไม่รู้ว่าผมจะยิงใครได้หรือเปล่านะคือผมจะพยายามยิงหัวให้ได้มากที่สุดนะครับผมนี่แบบถ้ายิงไม่ได้ก็ไม่ยิงเลยอะครับเออมาดันดันดันเป็นไงล่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาปึ๊บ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  มายังไงปึ๊บปึ๊บ มา มาจับปืนยิงปึ๊บนี่อุ้ย <laughs> ผมตายทุกคน โนคุณเนี่ยผม มาเหลือเพื่อนเราอยู่นะฮะ จัดการมาเลยนี่แฟมโมซี่สเต็ปปึ๊บปึ๊บนี่ช่องสอนนี่นอนยิงอ้าวนี่นอนยิงอ้าว มาคือเมื่อกี้เราพลาดไปไงอือคือแบบหนึ่งเท่าแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้ผมต้องปลอมตัวเป็นโปรไปยิงหัวได้เลยคือเมื่อกี้เรายิงได้ประมาณสองหัวแล้วนะ เมื่อกี้คือผมพลาดไงคือแบบโอ้โหผมแบบผมประมาทไปผมเอาปืนพกไปยิงพี่เนมไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาผมจะปลอมเป็นโปรอุ้ย ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะปลอมเป็นโปรได้ผลรอบนี้คือแบบยิงหัวอือคือแบบสามหัวแล้วสามหัวแล้วบอกแค่นั้นแหละอุ้ย ผมล้มอีกแล้วเลซี่มิกยิงมันเลซี่มิกอย่าปล่อยผมตายนะเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะซ้ำผมไม่ผมว่าผมไม่รอดแต่ว่าผมก็สามารถยิงหัวพี่เนมได้หัวหนึ่งแล้วนะครับอือก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยไปเลยนะฮะเออตายเป็นไงล่ะมายิงมันยิงมันไอช่องไฮไลท์ช่องไฮไลท์หัวเขียวช่องไฮไลท์ยิงมันไปยิงมันต้องรอดบอกแค่นี้แหละไม่รอดเราเสียชื่อช่องไฮไลท์เราหมดนะอุ้ย มารอบนี้แหละผมบอกเลยว่าผมจะพยายามงัดหัวให้ได้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้วฮะ นี่เป็นไงล่ะ คือเมื่อกี้เราแพ้ไงอือตอนนี้มันสองสองหนึ่งละสองหนึ่งละไม่เป็นไรนะคือแบบเราได้หนึ่งอยู่เรามีโอกาสจะชนะอยู่นะจะชนะหรือแพ้ผมก็จะเอารุงนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาสร้างห้องเล่นกับเอาอุ้ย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 ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยปึ๊บนี่ ปึ๊บอุ้ยไม่โดนเลยอุ้ยไอวอลไม่ติด ปึ๊บนี่อุ้ย โอ้มันยิงยากอะทุกคน มา มาออกมาดิออกมาดิออกมาดิแค่นั้นแหละผมขอแค่นั้นขอแค่นั้นแหละออกมาดิ ขอแค่นั้นแหละออกมา ยิงปึ๊บปึ๊บ มาปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอกแล้วสเต็ปผมนี่คือแบบโคตรก๊อตนี่ซ้ำศพโดน โอ้โดนตัวไม่เท่เลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมารอบนี้แหละผมจะพยายามงัดหัวเมื่อกี้ไม่ใช่พี่เนมไงอือคือแบบผมจะยิงแต่พี่เนมแบบเอาก๊อตก๊อตอย่างเดียวอะมา พี่เนมครับอุ้ยพี่เนมยิงสไนใส่ผมทุกคนอุ้ยทุกคนผมจะตายทุกคน พี่เนมผมขอโทษพี่เนมอุ้ยหัวแคนจะยิงผมฝากไอ้วอก่อน ฝากไอ้วอมาไอ้วอมาบอกเลยว่าผมต้อง ยิงให้พี่เนมร้องโปรให้ได้ยิงปึ๊บอุ้ยใครไม่รู้ไอ พี พี จี ไอ พี พี ซี จี ไอช่องไฮไลท์บน เอส อี ไออุ้ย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 ล่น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 ไม่ไหวเลย มาแป๊บนึงขออนุญาตพันยาก่อนนะครับผมอุ้ยยาผมหมดแล้วอ่ะอุ้ยวงก็มาแป๊บนึง มาตอนนี้มีคนตายวงแล้วนะอุ้ยเหลือผมหนึ่งหนึ่งกับพี่เนมอุ้ยเลือดผมจะหมดทุกคนผมจะตายไม่เป็นไรผมมียาอยู่อื้อเนมดันผมมาแล้วอะมาผมบรรยาเสร็จผมตั้งไอวอลขังตัวเองแป๊บนึงผมตั้งสมาธิก่อนผมดูก่อนมาบอกเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไง ปึ๊บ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 อุ้ยพี่เนมยิง snipe ถ้าหมูโดนคือดอกเดียวตายเลยนะผมต้องทำตัวดีดๆทำตัวดีดๆแล้วก็ยิง ยิงเข้าไปทำตัวดีดๆแล้วก็ ยิงอุ้ย ยิงนี่ไงเป็นไงล่ะ ยิงนี่ไง มาแบบเราชนะมันแล้วไงเออสองสองแล้วเป็นไงล่ะพี่เนมคือแบบฝีมือของลูกแคนก็ไม่ได้กระจอกง่อยนะครับคือแบบผมโหดเหมือนพี่เนมจนแล้ว ปึ๊บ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 นี่เป็นไงล่ะไงไงมา อุ้ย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 รู้สึกว่ามีคนมา <laughs> ลุมผมเยอะมากนะแป๊บนึงผมขอกระโดดดูแป๊บนึงนะกระโดดดูแป๊บนึงมาเลยละกันอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่นล่นล่น <laughs> ไม่ไม่มาอุ๊ยนี่ไงพี่เนมปึ๊บอุ๊ย เอ้ยเอ้ยหลายตัวเกินหลายตัวไม่ไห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 วนะลุมผมแบบนี้ก็ไม่ไหวนะไม่ไหวเหมือนกันนะลุมคนเพิ่งหัดเล่นไม่ไหวนะมา ออกทางไหนดีทางนี้ดีกว่าไม่หนีปึ๊บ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  มายิงปึ๊บอุ๊ยโอ้อะไรนี่มาแย่งยิงพี่เนมหมดเลยอ่ะผมจะยิงหัวพี่เนมทุกคน ไป ไปมานี่ไงพี่เนมนี่ไงไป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 หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งผมจะเต้นยั่วก่อน นี่ปาดคอไปหนึ่งจังหวะนี่เป็นไงล่ะฮ่าหลังจากจบเกมนี้ผมโดนเตะออกจากแคนนี่ <laughs> มาคือแบบตอนนี้แบบ แบบผมแพ้ครับแบบเมื่อกี้ผมแพ้นะผมก็เลยตัดตัดช็อตออกตัดช็อตตัดช็อตแพ้เพราะว่าผมไม่ได้ยิงเลยไงอือจะเอาแต่ช็อตที่ยิงหัวแล้วก็ยิงพี่เนมนะ มามามาปึ๊บนี่เป็นไงล่ะแดงเถือกนี่เป็นไงล่ะมามามาปึ๊บนี่เป็นไงล่ะแดงเถือกนี่เป็นไงล่ะผมบอกเลยว่าโปรแค่นั้นแหละผมบอกแค่นี้ว่าโปร คำเดียวโอ้เราไปซ้ำทำไมเลซี่มิโกดูดิสภาพผมกำลังจะเต้นยั่วมันเลยอู้ดูดิก็ถือว่าภารกิจเราก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม อ้าวมัน stun อ่ะมัน stun มา ปึ๊บปึ๊บตอนนี้มีคนดูผมอยู่หนึ่งคนนะครับน่าจะเป็นกรรมการเนี่ยดูจากทรงพระรัตนตรัยปิฎกนะฮะมาเดี๋ยวรอบนี้ผมบอกผมจะเก็บสี่เก็บสี่อื้อเมื่อกี้คือแบบเก็บได้หนึ่งคนแล้วไงเป็น พี พี ซี จี นะฮะเป็นช่องที่เล่นในมือถือ iPhone เอส ดี ที่ก๊อตที่สุดในเมืองไทยแล้วแหละอื้อดูจากทรงละโอ้ไม่เหลือให้ใครอุบัติไม่เหลือใครให้ผมยิงบ้างเลยอ่ะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมานี่ซะอุ๊ยแล้วใครล้มอ่ะอุ๊ยพี่เนมแน่เลยใช้ เอ ดับเบิลยู นี่ไง นี่ไง นี่ไงอุ๊ยแป๊บนึงนะขอเงียบก่อน อุ๊ยโดนวงกัด มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่วางไอ้วอ นี่ไง นี่ไงอุ๊ย นี่ไงหนึ่งหัว มา หนึ่งหัวละ นี่ไงสองหัว
ความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองอย่างนี้ฉันคงไม่ชอบ Hey นี่เคยได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เข้ามาใน
นี่ไงอุ๊ย นี่ไงหนึ่งหัว มา หนึ่งหัวละ
my world
นี่ไงสองหัวอุ๊ยตัวสุดท้ายแล้วนี่ไง
พามาชาจากที่มา
ยังไงสามหัวเป็นสี่หัวหรือไม่ปึ๊บอุ๊ย <laughs> ทุกคนโอ้ดูดิผมอุตส่าห์ยิงอย่างเท่ตัวแรกคือแบบตรงนู้นแล้วตัวที่สองตัวที่สามดูดิ <laughs> ตัวสุดท้ายยิงไม่ได้ ฝากต่อด้วยละกันเพื่อน เพื่อนความหวังอุ้ย มารอบนี้คือสี่สี่แล้วนะคือเมื่อกี้ผมแพ้ <laughs> ผมเลยตัดช็อตออกแล้วเพราะว่าผมกลัวคลิปมันยาวคือแบบสี่สี่แล้วไงอือแต่แบบผมอัดตัวไงรอบนี้คือแบบจะยังไงก็ช่างนะเพราะว่าเป็นการปิดจ็อบนะฮะปิดจ็อบปิดจ็อบ มา แค่นั้นแหละด้านหน้าแค่นั้นแหละมากับผมก็ได้ด้านหน้านะยิงฮะมา มาโอ้ดูดิ อันนี้คือเพื่อนผมนะอันนี้คือเพื่อนผมนี่คือรู้จักกันไงคือแบบเราอุ้ย พี พี ซี จี พี พี ซี จี เออมาพันยากับผมไม่เป็นไรนายไม่ต้องกลัวอุ้ยนี่ไง โอ้ดูดิเพื่อนเราลุมยิง พี พี ซี จี อ่ะโอ้เกินคือแบบผมคุยกันอยู่ในดิสไง แล้วผมไม่ได้เปิดหูฟังนะ ผมรู้สึกว่าผมต้องจัดการคนด้านหลังรู้สึกไม่มีคนด้านหลังนะ นี่ไงนี่ไงพี่เนมมาเป็นไงล่ะ เอ็ม พี สี่สิบ ยิงปึ๊บปึ๊บตายเอาเอาไม่ตายเฮ้ย เกินหมวกเวลล้านนั่นหมวกเวลล้านไปหนึ่งชุบก่อนชุบก่อนหมวกเวลล้านอุ้ยยัดระเบิดโอ้ดูดิโอเกินเล่นเหลี่ยมโพสเล่นระเบิดมา พี พี ซี จี โอ้ไม่ยิงไม่ยิงต้องยิงพี่เนมพี่เนมอยู่ไหนละนี่ไง นี่ไง เป็นไงล่ะ หันปุ๊บ ปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ ไม่ได้นะฮะ แปร มา นี่เป็นไงล่ะมาชุบละบอกแค่นั้นแหละอุ๊ย นี่ไงปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงล่ะอัดตัวเออไม่สนแล้วผมจะตายแล้วผมต้องชนะไม่ได้ผมอดได้คลิป ไม่อ้าว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละกันนะสำหรับการปลอมตัวเป็นโปรนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to be the street. What are you waiting for? What are you waiting for?